เฮ้ยมันจะดีมากถ้าเราได้มาแชร์มุมมองของเราเหมือนกันว่ามันสามารถหารายได้เสริมด้านไหนได้บ้าง
มันไม่ใช่แบบคิดปุ๊บทำเลยหนึ่งทุนทรัพย์ต้องมีสองมันต้องเป็นอะไรที่แบบเราอยากจะทำจริงๆอ่ะการที่เราพยายามทำอะไรไปเรื่อยๆอ่ะมันจะสำเร็จเองไม่ช้าก็เร็ว
อืม
เออแค่คำว่าพยายามเท่านั้น
อืม เนาะสวัสดีทุกคน
สวัสดีค่ะ
こんにちは
สวัสดีค่ะ
안녕하 세 요
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
โย
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องหนึ่งที่แบบว่าใกล้ตัวทุกคนมากเลยนะทีมงานไปทำข้อมูลมาแล้วบอกว่าสิ่งที่คน search กันเยอะมากคือเรื่องหาอาชีพเสริมหารายได้เสริม
หารายได้เสริมทำอะไรดีคะ
เธอเคยทำไหมรายได้เสริมตั้งแต่เด็กๆอืม
อาชีพเสริมเหรอ อันนี้คือย้อนไปแบบ10 ปีที่แล้วนะเด็กมหาลัยถูกไหมแต่ว่าก็คือทำงานพิธีกรเป็นพิธีกรไปด้วยทำงานก็มีเงินเข้ามาหลักหมื่นต้นๆอะไรเงี้ยก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีกวางเคยไหม
เคยเป็นสาวเสิร์ฟสเวนเซ่นค่ะ
พูดเป็นเล่น
จริง
เฮ้ย
สาวเสิร์ฟสเวนเซ่นที่บิ๊กซีแพร่
เขาคัดหน้าตาไม่ใช่เหรอ
ก็เลยได้นี่ไง
ก็เลยงงนี่ไง
นี่ ก็ทำประมาณ7ชั่วโมง7 ถึง 8ชั่วโมงร้อยนิดๆน่ะ
ที่เกิดตรงนี้เนี่ยเพราะว่าเฮ้ยมันจะดีมากถ้าเราได้มาแชร์มุมมองของเราเหมือนกันว่ามันสามารถหารายได้เสริมด้านไหนได้บ้างคนที่ดูอยู่ตอนนี้เนี่ยลองประเมินตัวเองดูว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างอันไหนที่มันตอบโจทย์เราข้อที่1ขับรถแบบ delivery ส่งอาหารส่งพัสดุส่งอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่ารับ
อืม
driver ที่เป็นที่อยากจะแบบรับจ็อบเสริมได้ก็
เยอะมากเลยนะใช่ขับไปไหนก็มีแต่แบบเอ้ยพวกเนี้ยเต็มไปหมดเลยอะ
ใช่ไหม ก็ต้องยอมรับนะว่าสถานการณ์โควิดอ่ะมันทำให้พฤติกรรมคนมันเปลี่ยนจริงๆถูกไหมฮะการอยู่บ้านแล้วการออกไปไหนไม่ได้เพื่อความปลอดภัยมันก็เลยเกิดมาเป็นที่เป็นแพลตฟอร์มที่ทำให้คนไปทำให้จัดการให้อะไรเงี้ย
อืม แล้วมันสะดวกสบายมากเลยนะมันก็ เลื่อนโทรศัพท์แล้วก็กดสั่งได้เลยอะ
ใช่แล้วอันนี้ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะที่คนทำเป็นอาชีพเสริมกันนะครับอาชีพที่2คือติวเตอร์
เออ
จะสังเกตโดยเฉพาะติวเตอร์ออนไลน์เดี๋ยวนี้เยอะมากอันนี้กวางจะรู้ดีแล้วมันก็จะลิงก์เข้าสิ่งที่กวางทำด้วยตอนนี้
เยอะมาก ใช่ ใช่
แต่ก่อนถ้านึกถึงติวเตอร์จะนึกถึงวิชาในมหาลัยที่แบบนั่งตามคาเฟ่ถูกป่ะแต่เดี๋ยวนี้ด้วยความที่มันเป็นโลกออนไลน์ถูกไหมเขาก็มีการปรับเป็นรูปแบบแบบถ่ายคลิปเปิดเป็นกลุ่มหรือเป็น
อื มใช่
skill lane ไปโพสต์ลงแล้วก็ให้คนสามารถซื้อโหลดได้เหมือนกัน
ใช่เรียนผ่านซูมก็ได้นะ
ใช่ กวางก็ไปเรียนอะไรเพิ่มเติมมา
ก็เป็นพวกแบบเขียนแคปชั่นยิง ad ใน Facebook ใน TikTok ใน IG อะไรอย่างเงี้ย
เป็นแบบ online marketing
เออแล้วก็มีแบบว่าการสอนแบบแต่งรูปภาพความถนัดของแต่ละคนเอามาเป็นแบบอาชีพเสริมได้ไงอย่างเธออย่างเงี้ยพูดเก่งอย่างเงี้ยเออก็สามารถเปิดคอร์สแบบสอนวิธีการพูดความมั่นใจอย่างงี้ไง
ใช่ใช่ ถูกต้องถูกต้อง ครับ ก็ได้เหมือนกันอะไรอย่างนี้เนาะส่วนบางก็มาเรียนคอร์สติวในเรื่องของคริปโตการลงทุนก็มีเหมือนกันเนาะมาต่อที่ข้อที่3ครับขายภาพออนไลน์
อืม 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 อืม
ถ้าคนที่ดูอยู่ตอนนี้อยากหารายได้เสริมแล้วชอบในเรื่องการถ่ายภาพเนาะ
อืม
มีฝีมือในการถ่ายภาพแล้วไปหลายๆที่อยู่แล้วหรือมีสต็อกก่อนหน้านี้อยู่แล้วแล้วไม่ได้ใช้ประโยชน์ไงเอามาลองคละลองจับกลุ่มลองเลือกดูว่าเฮ้ยอันนี้มันน่าจะทำเงินได้นะอะไรเงี้ยแล้วลองโพสต์ดูไม่แน่อาจจะได้ตังค์ก็ได้
เออ อืม ใช่
เนอะข้อที่4เป็นยูทูบเบอร์ คงจะเคยได้ยินนะว่าแบบเด็กยุคปัจจุบันนี้ไปถามคุณครูถามเด็กอยากเป็นอะไรแทนที่จะเป็นแบบนักวิทยาศาสตร์
หรือว่าดารานักแสดงอะไรอย่างเงี้ย
หรือคุณครูหรือหมอตำรวจไม่ใช่แล้วจะเป็น
ยูทูบเบอร์
แต่จากที่เราทำมามันไม่ง่ายนะ
มันไม่ง่ายจริงๆ
มันไม่ง่ายนะฮะไม่ว่าใครจะดูอยู่ตอนนี้ไม่ว่าน้องๆหรือผู้ใหญ่หรือใครก็ตามแต่
มันไม่ง่ายเลยกับการกินมาม่ารสเผ็ด เทปนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว
เทปนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว ยูทูบเบอร์มันต้องมีอะไรอ่ะแบบว่ามันต้องมีความเป็นตัวของตัวเองเริ่มจากอะไรก็ได้ที่อยากทำอ่ะแบบว่านะเริ่มเลยทำเลยทำเลยจนจะเลิกทำแล้วเนี่ย ข้อที่5เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการขายของสะสม
นาฬิกา
ก็ได้นะอะไรที่เป็นแบบมีตลาดมี demand แล้ว supply มันน้อย
ขายยัง
อย่างเดี๋ยวขายให้ดูเลย
ขายสิ
เดี๋ยวขายให้ดูมีเรือนหนึ่งกำไรล้านหนึ่งละของสะสมจริงๆอะไรก็ได้นาฬิกาก็เป็นหนึ่งตัวอย่างสมมติถ้าจะขายมันก็มีตลาดรองรับแล้วราคามันก็ขึ้นแล้วมันก็เป็นการลงทุนอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันถึงแม้ว่าไม่มีปันผลก็ตามเหนือข้อสุดท้ายนะครับกวางก็จะรู้ดีสุดเพราะว่ากวางก็ทำเหมือนกันนั่นก็คือการขายของออนไลน์
ขายเลย ขายของออนไลน์มันดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องมีหน้าร้านไม่ต้องเปลืองค่าเช่าค่าแบบตกแต่งใดๆซึ่งมันไม่ใช่แบบคิดปุ๊บทำเลย 1 ทุนทรัพย์ต้องมี 2 มันต้องเป็นอะไรที่แบบเราอยากจะทำจริงๆอ่ะมันก็เลยต้องกลั่นกรองจนถึงจุดสุดท้ายแล้วว่าทำพอลงมือทำในสิ่งที่เราแบบโอเคแล้วอะต้องเรียนรู้เพิ่มอย่าหยุดนิ่งศึกษาการยิงแอดต่างๆเลยนะไม่ว่าจะช่องทางไหนอะเราแค่เลือกอาจารย์ให้มันถูกจุดอะแล้วเราก็นั่งเรียนที่บ้านแล้วก็นั่งทำ ก็ตอนนี้นะคะกวางกับเพื่อนๆนะคะอีก2คนก็ทำโลชั่นนะคะ
แล้วยังไงคือจะเริ่มธุรกิจมันต้องมีขั้นตอนอะไรบ้างแชร์เผื่อเป็นแนวทางให้กับคนอื่น
พอได้ข้อสรุปว่าจะทำโลชั่นก็ต้องมีโรงงานที่มันแบบน่าเชื่อถือลองประมาณเกือบ20กว่าขวดจนโรงงานบอกว่าคุณกวางเป็นคนที่แบบว่าลองเยอะที่สุดเท่าที่โรงงานเคยเปิดมา
เป็นสูตรที่ตามที่เราต้องการ
ใช่ที่ดีที่สุดแล้วก็เป็นสูตรที่คนยังไม่เคยจับมันเป็นอะไรที่ใหม่ที่คนอยากลองแน่ๆแล้วก็ตัวนี้มันเป็นตัวที่แบบพืชกับดอกไม้ทำไมเอามารวมกันแล้ว
ใช่ไหม อือฮึ งั้นก็แปลว่ามีส่วนผสมของวัชพืชอยู่
ไม่ใช่ พืช
พืชเหรอเออ
ก็เลยมาเป็นตัวนี้
อ่าฮะ
เชื่อไหมว่าการที่เป็นดาราศิลปินน่ะไม่ใช่จะขายอะไรก็ขายได้เหมือนที่คนเข้าใจนะความน่าเชื่อถืออะถ้าเราทำอะไรที่มันแย่ไปอะเราโดน ยิ่งกว่าคนปกติที่ทำนะ แล้วก็ไม่ใช่แค่กระทบตัวเรา กระทบคนข้างๆด้วย คนใช้อะลูกค้าผู้บริโภคอะเขาไม่เชื่อดาราโพสนะ เราก็ใช้ให้ดูจริงๆ เป็นกิจวัตรของเราไปเลย ทุกคนที่เราส่งไปให้ที่เป็นเพื่อนๆนะ กวางจะส่ง ingredient ใบนำเข้าเลย นำเข้ามาจากที่ไหนประเทศไหนประเทศไหนประเทศไหน7ประเทศอะกวางทำตัวนี้นะนำเข้าจริงมีใบใช้ได้จริง ถ้ากวางส่งให้รีวิวอะใช้ได้เลย ไม่ต้องแบบทิ้งเขาก็กล้าใช้จริงอะจริงใจตั้งแต่ตอนส่งให้คนที่ลองแล้วอะกวางจริงใจจริงจังนะ นี่เลยใช้ไปเลย ในสิ่งที่กำลังจะพูด
ภูมิใจมา
หน้าตามันอินอะ
อินไหมอินไหม
น้ำตาลื้นละ
เป็นไงฟังแล้วแบบเห็นเลยนะว่ากวางอินอ่ะดีใจมากเลยนะเพราะว่าอยากเห็นกวางแบบ active แบบนี้มาแล้วนี่ก็วันนี้ก็คือพิสูจน์เลยว่าแบบกวางแบบขยันมากแล้วก็จริงจังมากมันไปได้ไกลกว่านี้เยอะมากเลยนะครับนี่เป็นจุดเริ่มต้นเพราะว่าเพิ่งทำมาไม่กี่เดือน
กวางกำลังจะพูดว่าทุกวันนี้ ยังไม่ได้กำไรพูดตามตรงนะ กวางได้ต้นทุนคืนมาละ แต่ต้นทุนเนี้ยยังไม่สามารถใช้ได้ต้องเก็บไว้หมุนพอได้กำไรมาใช่ไหมเราก็ต้องตัดใจเอาไปใช้การยิง ad ในแต่ละวันมันเสียแบบวันละ 200-300 นะ ad Facebook ไม่พอ ad TikTok อีกยิงละ 2-3 คลิปตกวันละ1,000 กว่าบาทแล้วนะจ๊ะรายจ่ายนะจ๊ะ2คือต้องส่งรีวิวให้เพื่อนๆที่อยากใช้เราก็ต้องส่งให้ฟรี3คือมันต้องมีรีวิวการใช้จริงอะเราก็ต้องส่งให้คนแบบ micro influencer ต่างๆเพื่อให้เขาใช้และโปรโมทให้เราด้วยไงให้เขาเห็นผลจริงๆนะถึงจะให้รีวิวบางคนใช้แล้วไม่รีวิวก็มีเยอะ4คืออ้าวแอดมินตอบนู่นนี่ทุกอย่างมันเป็นรายจ่ายอะเราก็เลยยังไม่ได้เลี้ยงข้าวเธอสักมื้อเลยนะไม่เป็นไร นะเลี้ยงเราไปก่อนเนาะ ก็ทางนี้ทางนั้นนะคะก็อยากให้ทุกคนน่ะทำในสิ่งที่เราถนัดแล้วก็ในสิ่งที่เราคิดว่าเอ้ยเราแบบมีเวลาให้มันจริงใจจริงจังกับมันแล้วก็ไปได้ไกลพร้อมตัว product นั้นการที่เราพยายามทำอะไรไปเรื่อยๆมันจะสำเร็จเองไม่ช้าก็เร็วแค่คำว่าพยายามเท่านั้น
เนาะ
ก็หาตัวเองให้เจอนะคะใช่ว่าตัวเองถนัดแบบไหนชอบแบบไหนก็ลองดูเนาะ
ครับ ลองดูก็เป็นคลิปที่มาแนะนำให้ได้ฟังกันแล้วกันนะว่าเฮ้ยมีช่องทางการหารายได้เสริมอะไรซึ่งมีอีกด้วยนะลองหาดูแบบที่กวางแนะนำไปก็ดีมากๆนะฮะ
อาจจะหาแบบว่าอะไรที่มันต้นทุนต่ำๆก่อนก็ได้แบบรับของคนอื่นมาขายแล้วก็แบบพอมีรายได้ก็ค่อยเป็นของตัวเองนี่เลยค่ะมีรับสมัครตัวแทน
เราต้องไม่กระดากปากทีกวาง
ทีมงานหัวเราะก็รับสมัครตัวแทนนะคะทั้งสต็อกของและไม่สต็อกของอยากมีรายได้เสริมนะกวางมาเลยนะคะ
ชื่อแบรนด์อะไรนะคะ
G Well Heaven ไหวค่ะ โอเค
ก็ ฝากไว้ด้วยนะฮะช่องแบมนะครับผม Bam Pitipat นะกดไลค์กดแชร์
อันนี้ช่องเธอเหรอ
กด subscribe ด้วย
นึกว่าช่อง G Well
ใช่ขายของเต็มที่มากเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
บาย